ดีพ่อแม่พี่น้องและเอของสารานหน่อยทุกคนดเด้อบอกว่าส0ปีนภายในหรือต่างประเทศเนาะแต่ยิ่งดีตอนหับข้าสู่รส่งของสาระานหน่อยอินดี้อีกแล้วามาันี้เซนเก่าเซ็นเคยสาระานหน่อยกับพาทุกคนทะนเละมหาสาวโสดเนาะซึ่งสาวโสดผู้นี้เป็นกระเปิดใจเป็นข้างแรกเลอทุกคนเด้อ เป็นเป็นสาวพุทไทยเนาะแต่ว่าสื่อเสียงน้ําของเพิ่นสาวละน้อยก็ยังบระทันหูเนาะเพราะว่าสาวละน้อยกะมาเป็นครั้งแรกสวสัสดีทุกคนเลยอ่าก่อนเ้าสิไปหาสาวสุดเรากะฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสาวละน้อยในยเด้อเพื่อให้สาวละน้อยได้มีกําลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยไปหาทางสาวสุดเราเลยเนาะโดยสบายดียดโดยก่อนอื่นก็อยากให้ทางสาวสุดเราแนะนำตัวเนาะซื้อมูมี่อันนี้สิดเก่า อ๋อน้องโมมีบอกโดยอายุสิบเก้าปีเนาะโดยอ่าปัจจุบันนี้มีอาชีพยบอย่างเนาซ่อะโดยโดยก็มีอาชีพเป็นของตัวเองเนาะโดยอ่าคือได้ยินว่าเปิดใจแมนบอกจึงได้เพิ่งเปิดบนนี้โดยเพิ่งหักระเปิดโดยโดยก็คือหากระเปิดใจเป็นครั้งแรกเนาะอืจ้ะ นายดอบัคนโอคนดมยังยังโดยโดยจ้ะหาก็เปิดเนาะยังคนโอคนดมก็ยังบ่ทันมีว่าซั่นจะทุกคนเลยโดยนะคือผู้จผู้งามเนาะเป็นสาวผู้ไทยบ่บอืมโดยาขออาถามว่าแม่ว่าเคยมีแฟนมาอยู่บ โอ้ดอยดอยก็ค oh, <M ì S 1> ือตอนนี้ได้เดือดรากันไปแล้วบอกอืมดอยดยก็เลยมาเปิดใจหาคนคุยเนาะหาคนโอบคนดมโดยอ่าเดี่ยวทั้งน้องนี่นะได้ตั้งสเปไว้บอลแบบนุ่มห่านี่อ่ากัแบบเป็นก็ได้นะแต่ผิวแต่เขอแตแบบป็นผิวง่ายผ้าป็นผู้นำอะไรก็มาคนที่ซัพพอร์ตเราคนหนึ่งเราแล้วก็ สร um no <Don> ้างภาษาเป็นแบบโดยเดี่ยวเรืองอายุนิอายุก็มจำกัดกะสามสิบห้าไปก็ได้สี่ปปลายโอ้เดยวดก็คือสามสิบห้าสี่สิบปปลายเนาะอ่าสมมติว่านุ่มๆเขาหาสิกบ่กะอันนี้ก็ต้องลงะไปก่อนอเดยก็คือเบิ่งกันไปก่อนเนาะเออโดยก็คือ ทางหน้าตาก็บ่ได้จํากัดเนาะโดยอ่าทุกคนเลยก็คือสิอันถูกใจนุ่มๆเฮาอยู่แล้วโดยอ่าดาวส่วนใหญ่ทางนอกนี่ได้ตั้งไว้ว่าว่าต้องเป็นนุ่มพังไหที่แบบว่าสิมาลมน้ําน้องแบบว่านุ่มดาวหรือว่านุ่มไทยสิหั่นน่ะอันนี้ก็มีกแสบหมานกันุมไได้เรื่อยๆโดย คือเราก็ได้เนาะไทยก็ดีคุณน่ะต่างประเทศก็ไล่คุณนะโดยออคือทางนอกเฟอร์นีเจะง่ายๆเนาะออผู้จบผู้งามป่านนี้ก็ยังบ่มีอันแบบบ่ได้จังกัดหน้าตานุ่มๆุ่มาเั่นนั้นโดยโดยก็คือทางนอกนี่นะเคยเฮียนอยู่บอสหินที่จบมเแล้วโอ้โดยโดยเฮียนจบมเจ็ดแล้วเนาะจบมาหล่นแล้อบอสในช่วงสี่แล้วเดี๋ยวจบมาในน้องก็เลยอัน เห็นหัานเสริมสวยบอกมลีพ่ดยนแล้วกเออโดยอึ้โวลม่ดยโดยก็คือทุนของพ่อเห็นห้เนาะโดยเดวทางน้องไปเฮียนนี่นะใส่เวลาหล่นบ่สี่ห้าเดือนอืมสีหาเดือนเนาะโดยดูตามหแล้วก็ใ้โซ่เ่นไปได้เห็นไปลวกัน ไเป็นเดินเห่านะคะได้มีท er ุพเรื่อยๆแล้ก็มาซื um ้ออ um ุปกรณ์นั um> ่นงี้โดยก็คืออันไปเฮียนกันเพื่นก็ให้เงินเดือนอยู่เนาะอืมดอกอันระหว่างเฮียนนี่นะน้องใส่เงินอย่างอยู่ปะเมนจ้์โอ้ก็คือเป็นเหมือนว่าเราไปสมัครในเด้อเนาะโดยดอกแพงปะค่าใช้จ่นใจรวมดากาแฟประมาณหมื่นหนึ่งโอ้ประมาณหมื่นหนึ่งเนาะ โดยแล้วก็คือมาเปิดห้านนี่นะหอดับบอปีในปีปืมยในปีป้ายแล้วอันทึนแบบว่าที่ลงไปเนี้ยได้ขึ้นนะบอ๊ะยังไม่ได้วันได้เรื่อยๆนะโดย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 ยังเปิดอยู่ในบ้านมากำมิชุมมีคนนะโดยโดยคือบ้านน้องก็อยู่มุมเนาะเือนน้องก็ได้โดยส่วนใหญ่ก็อาจแบบว่าลูกค้าเข้าก็อาจสิบหกหูเนาะ คืองินของหน่อเนี่ยแกอยู่มุมไว้ดสันสันเนาะลูกค้าอาจสีบลูโหมด้วด้วยเดี๋ยวมื่อนี้เด้มีอยู่บัดดุขามาหามียังไม่มีโอ้คือยังบ่มีเนาะอ่ะอันสมมุ่าลูกค้ามานี่เห็ดอย่างเนาะแบบว่าลายกัวหมูดยวยเป็นสะหัวแล้วก็ดีผมเนาะดโดยด้วยด้วยอ่าเดี๋ยวทางนอกเนี่ยเด้ครับ แบบว่าแต่งหน้านําอยู่บ่หรนี่ยค่ะแต่งหน้าเพราะว่าก็ไปเห็นมาก็จดเลยโดยก็คืออันนี้ก็บปี่เงียนคือกันบ่ไปเห็นพี่กายไปเห็นเพราะว่าจดแล้วแล้วก็ไปเห็นอันละพรมละพรมีนี่ล้วก็มีถิ่แล้วก็นเออพอดีพออันได้ถิ่นมาโบ้ใช่ไหมเพื่อความอะไรละก็นเออไปเห็นเต้นหน้าน้ำพอได้อีกนิดโดยทั้งเกิดเรย่อง ได้มีโอกาสไปเรียนเนาะแล้วที่นี <sh awa> <sh awa ่ก็เลยอันเป็นสร้างแต่งหน้าและการช่างเสริมสวยทุกคนเลยปาเตรถือว่าความโฮกันกระไดพอสมควรอ๋อแล้วรับแต่งหน้านี่นะงานหนึ่งนี่นะแบบโตโค่นนี่นะแพงหมดเนาะสองเซนหาสองเซนหาเนาะก็ถือว่าบ่แพงไปไหนเด้อทุกคนเด้อก็คือแบบแต่งฮับแต่งหน้าเจ้าสาวนี่บ่เรือว่าทั่วไปแต่งหน้าจังไรก็ได้อ๋องานธรรมดาหางสองเซนหาเจ้าสาวก็ทีสามสี่พัน งานในนกศึกษาพิเศษมาแต่งทุกท่าเพราะว่าเฮาซื้อเครื่องกระเพกคู่มืออะไรนีโดยแม่นเด้อเนาะกำไรกะนินๆเอาไปเอามาอาจสิลงทุนได้กว่ากำไรอีกเนาะเพราะว่าของทุกอย่างเดี <okay bueno ๋ยวนี้ป้าขึ้นเมื่อๆทุกคนเลยอมามื้อนี้ทางน้องก็เปิดมุกเปิดใจเนาะเดี๋ยวมื้อนี้อยู่เฮือนผู้เดียวบ่ เงาอยู่บ้านหน่อยอยู่เงินผู้เดียวนี่เเด้อแล้วบ่มีไผยเสร็จมาหาเลยบ่หนุ่มๆฝั่งเราคนนี่ยังไม่มีมีเลยก็จะบอกมีการที่นักเขีว่ามีคนลุ่มลายขนาดโอ้แม่เลยเนาะแต่สาวๆหน่อยก็ยังบ่คิดเลยว่าทั้งหนองนี่สดเพราะว่าผุดจกปูงามเนาะคือว่าผิวน้องนี่ก็คือขาวคือจังใดแบบทาครีมทาผิวอีกเนาะคือขาวแท้ไม่ได้ทาได้ทำไม่นะพอดีครอบครัว คนสีผิวตาเม่โอ้เ oh, ดี๋ยวเดี๋ยวก็คือสีผิวของน้องถามมาแต่เกิดเนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทั้งน้องนี่นะเป็นลูกคนที่เท่า์ไรเนาะอ่าข้นที่ซอืมเป็นลูกคนทีโซแล้วลูกคนที่ก็นี่อ้ายหรือเอื่อยเอื่อยอืมก็คือเอื่อยแล้วก็น้องแล้วก็มีน้องอีกบ่มีน้องผู้ชายคนหนึ่งมีเอื่อยแล้วก็ซ้ำทันห้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือน้องชายเป็นน้องชายดาเนาะ แถวทางนอกนี่มีอายุจะปีเนาะโดยสิบปีอืมสิบปีเนี่ยขออนุญาตถามว่าทั้งเอื่อยเพื่นมีครอบครัวแล้วบปล่ยังอ๋อยังโสดคือกันบ่ะแต่ว่าไปเฮ็ดเวียอยู่ไทยเดียวอ๋อโดยโดยเพื่นไปเฮ็ดเวียอยู่ไทยเนาะโดยเนี่ยทางนอกนี่เคยคิดอยากลงไทยอยู่ป่ะอ่าก็คิดอยู่อนาคตแต่ว่าโดย ยูน้ำพ่อ้ำแม่พอพ่อแม่เพิ่นกะเท่าเนยนะเป็นเพื่อนโดยโดยพาเพิ่นมาเพาเพิ่นไปห้พักไปเนมากะคำแล้วเป็นโดยจะยด้กินข้าวไปเลยนะโดยเอ็ดพ่อกะออให้เอานะคำมาเพื่อแะลมาน้องไปเพ่นมากะจะได้ยูน้ำพีเรนะสมบนเาไปโดยพ่อแม่เอ้ยเงินน้นีแล้วพได้ซนเพินกินก็ไปกินโดยแสดงแบบว่าสวยเดือเพื่นได้เนาะอ๋อดาวทางเห็นอยู่บ่อกัน ป้า <laughs> เห็ดหน่ายเห็ดน,นาก็ยังผุดจบผุดงามเนาะผิวกาขาวทุกคนเลยสาวพุทไทยเฮานี่งามทุกคนเลยโดยทางน่องเห็ดหน่ายเห็ดนาจังได้เขาหนำพออยู่พอกินอยู่ปะบางปีก็พอกินขันบางปีเอ็ดนาเพิ่งนในเอ็ดนาเขาหนำนะโดยกุ้งคันปีปีอันเดเพิ่นบม่ได้เอ็ดนาเพิ่งอากะศซื้อกินเขาโอ้ซื้อกินเพราะวการอย่างอ่ะอากะศซื้อกินกันประมาณ<ด> คิดไปสอบแหละโดยโดยคือส hmm, ื่อนี่แพงมาสอบนังแพงตึ้ว่าเข้าตะกี iks, ้แ mmm, ล้รปะวามันบิดเต็มันบิดสซกสกเข้านาโดยอก็เลยต้องสื่อกินเนาะแล้าอันทังแมน่องนี่นะเป็นแม่ค้าบะโดยค่ายาตาโดยโดยโซนอยู่หลังบ้าน โดยโดยคือปลูกภาคขายเนาะโอ้ทางแม่เป็นแก้วคอบครัวน้องก็มีแต่คนดุคนหมันโดยทุกคนเด้อทางน้องในกะอายุสิบเก้าปีแต่ว่าเฮียนจบแล้วเนาะจบไวัยดีน้องเลยน้องเขาเฮียนึ่งแต่จักปีเนาะอันนี้ก็ลืมโดยเอายุสิบเก้าปีมีหันสวยเป็นของตัวเองทุนกะพอเป็นคนลงไห้ก่อนเนาะคันว่าเท่าไร่กะจีแบบชย่อยไห้เพิ่นเนาะ อืมเลยโดยดี๋ยวห่านน่องเลยนะค่ะเดือนอยู่บ่อันนี้แกยังเพราะว่ายังไม่สมบูรณ์เลยนะโอ้ขาดอย่างเนี้ยนยังไม่ครบกัเลยเพราะว่าซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดจบแล้วก็มาเป็นเครื่องมือซองข้าเจ้าเนี้ยนะโอ้ดีดด ja ้วยเได้อันดออันนั้นเลยอืมก็คือย okay. ังขาดหลายอย่างอยู่เนาะโดยโดยจะหาหน้องกะขาดอุปกรณ์เฮ็ดนั้นเสริมสวยนี่แหละเนาะทั้งน้องได้เฮ็ดเด็บนำอยู่บ่ ยังไม่ได้เอ็ดแต่ว่าเห็นจุกมาแล้วเอ็ดเป็นแต่ว่ายังไม่มีงบประมาณจะเอาเข้ามานะเพราะมันจะเซ็งายเขาก็ยังไม่มีถึงไงโดยก็คือข้างนอกนี่เหเป็นหมดทุกอย่างเนาะเพียงแต่ว่าขาดงบเนาะสมมติว่าประมาณหมื่นหนึ่งนี่พอบ่เนาะหมื่นหนึ่งแบบโดยโดยก็พออยู่แต่ว่ามันก็ยังซีนี้ครบนะหมื่นหนึ่งนี่อาจจะได้ของบ่ครบเนาะโอ้โดยโดย ก็คือคือว่าเนี่นาะของทุกมือน mm ี hmm. ่มันกัแพงเนาะแม่โดยโดยก็คือทางห่านนอกนี่ก็ยังไงบอบครบเนาะอักสมมูรณว่านี่ในห่านนอกนี่นะแบบติดไฟลุงไฟหลานอย่างเรียบร้อยแล้วว่ามีพัดลุงพัดลมอีกอย่างให้ทุกข้าแล้วบ่ยังไม่มีเพราะว่าโดยมันยังไม่สมบูรณ์แบบเลยพระเดอันพระได้เส้าวนางยังข้าพระดาแล้วกันมีงบเมื่อเลยก็ อนาคตมีฮะนะจิปูกะโล้พอได้มันเจนเพราะว่าลูกค้ามาก็เฮ้ยหอนคือว่าขนาดยูไปยังหอนแล้วเม่นอังคารคือบ้านเห่าเลยนะเนาะโดยกะบ้านโนบ้านห่าแก่ยี่หอนมีหอนเนาะแม่นเลยทุกคนเลยเพราะว่าคันว่าน้องมีงบกะสิตกันติดกะโล้เนาะแล้วก็ปูไฟลานบ่แล้วก็ติดพัดลมใส่เนาะโดยยาสึงกะโล้ก็คือกระเบื้องเฮาได้ทุกคนได้ยันว่านนุ่มไทยเฮาบ่กัดใส่เนาะโอ้โดยรายะหัวนี่คนนึงนี่ประมาณเท่าไรเนาะ สิบห้าพันกีบโอ้สิบห้าพันกีบถือว่าถือ,อกอ็ดีทุกคนใน<ม>คันวันตีเป็นเงินไทยเนาะกะสิประมาณบ่อสสหอดสัมผัสิบบาททุกคนเลยสิบบาทเหรอลอยประมาณนี้แหละเนาะอ๋อถืออยู่ได้ทุกคนเลยจากหัวนี่ฮะสิบห้าพันกีบเนาะโอ้เดีย๋ยวขาน่าค่าไฟเลยเดือนหนึ่งเสียเท่าไหร่เนาะเอออันนี้กะยังไม่อู่เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนซี้นะโอ้กะขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่เนาะทั้งน้องกะ ยังบ oh. <laughs> <laughs> hey, oh oh ่ได้ร so ับประอบส่วนนี้เนาะจึงได้เปิดใจนี่กะอยากไล่แบบคุยชีวิตเลยบอกคันว่าลมแล้วถึกอกถึกใจกันนะยังไม่รู้อันนี้ก็ต้องลงไปก่อนนะเพราะว่าเฮาก็ยังไม่เคยลงกลุ่ดันพังพุ่นนะจะคอยจะมา โตหรือว่าจินใจนะนะใจกันเยอะฮาคนจินใจนี่แหละจึงมาคนใจดอกเบี้ยโดยก็คือหลายๆคนจิงใจเนาะหลาคนดีพาหาพาสรเนาะแล้วก็บสวยเดือน้องไล่ว่าสันจ่าโดยพาสรพาสรไปทํากันแมนแต่เนาะอืด้วยโดยอ่าสมมติว่าคุยกันถึกอกถึกใจแล้วอาทั้งนมไทยค่ะใน่วนน้องไปอยู่น้ำนี่ไปบ่อันนี้แกยังไม่รู้บอกว่าในใจแก อยู่นําพ่อนําแม่แหละดคือในใจน้องก็อยากอยู่นําพ่อนําแม่เนาะอันนั้แดกันเนาะเพราะว่าดน้องสายใหญ่มาหรือว่าเมาแต่ยนะโดยกยังบ่ฮู้คือกันเนาะคันว่าลมกันแล้วถูกอกถใจกะลองคุยเบิ่งเนาะโดยโดยคันว่าเป็นไปได้กะอยากให้นุ่มไทยมาอยู่นําบ่มาอยู่ที่แหละกันซากันาอยู่ีโดยโดยแม่นเลยเนาะอยู่นําพ่อนําแม่นั่นแหละมีเยอะปเพิ่นเพิ่นย ก็คือเป็นห่วงพ่อแม่เนาะคันว่าสิไปก้กโอ้คนในเพ็่นกนปะ,ปะปะพ่อปะแม่บ่ได้ว่าัซนซนเนาะก็คืออยากดูแลเพื่อนในสิวิตแบบบันปลายเนาะเพื่อนก็นมีอายุคนข้างเยอะแล้วคันว่านุ่มๆไทยเฮาสะดวกมาอยู่น้ำน้องก็เต็มใจเนาะคันว่าหอนมือนั่นว่าัซนซโดยเออดาวน้องอยากฝากถึงหยังนุ่มๆบอทีสิเขามาหาน้องแบบขอคนที่แบบวาน อ่าขอขดจริงใจมีก hmm. ิต eh mm. ุกิตุแล้วก็พามาสรางาสรางทำการซัพพอร์ตเราแล้วก็เบื้องแหงเขาได้คะนะโดยคือว่าคันว่าคนร้อยดุร้อยเมียมาบุเอาได้เนาะคือทางน้องเป็นกระปุจจุปูงามมาสัญชากิอยากไะไคนที่แบบว่าจริงใจเนาะนี่โดยโดยค่โอเคทุกคนเลยเป็นกาเป็นสาวผู้ไทยขาดสินสอดคือสีแพงน้องน้องหล่ะสีแพงม่แพงบอกโดยโดย กะอะไรบอกคำนวณคำนวณให้เบ่ให้พังอยู่ลงล่ะแกมีแกกะอยู่นันพ่อและแม่จะคือขึ้นอยู่กับนั่นพ่อแม่เนาะ<ม>เออแบบเพิ่นสี้เบาเท่าไรว่าจันจ้าทุกคนเหน็นกะรอรุ่นในอันคลิปหน้าเนาะลอยเอาสืมาถามเพิ่นอัเปเดตเพิ่นใหม่ว่าจันทรจ้โดยอ่าสำหรับเมื่อนี้ทางสาวดาน้อยก็ได้รบกวนทางน้องเพิ่นนี้เป็นเวลาได้พอสมควรเนาะเ <c oughs> มื่อนี้กัสิขอโจ๊้คลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะ ไหวพอกันคลิปหนาเนาะน้องหละ่ะโ,โดยสบายดียดอ่าโอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาลาหน่อยกันเลยพาทุกคนทะแหละเขาไปโอ้ไปลมนำนองเพิ่นเป็นที่เหี่ย้หอยแล้วเานาะซึ่งเพิ่น,เป,นเป็นสาวากุฏไทยเนาะทุกคนเนาะเพิ่นกับเปิดหานเสริมสวยวัชร์นะโดยเิ่นกันเลยอ่าเปิดใจหาคนคุยน้อหาคนโอ้คนลมวัชร์นะคันวา่าเ,เป็นไปไล่กับอยากไล่คุูแท้เพิ่นแหละ ซึ่งเพื่นก็เป็นสาวพุไทยเนาะงามเลยนะหักเลยทุกคนเ้ยเพราะว่าเพื่อนกับผู้จบผู้งามโดยวันรเล่ถ้ามสมมติว่าเนาะ fc ทุกคนอยากโอ้อยากล้มน้ำนองเพื่อนก็สามารถทักเสรจมจมหาสารน้อยได้เด้อาสาน้อยก็ยิ่งดีเนาะยิ่งดีเป็นสะพานแห่งความหักถ่ายวัชรจ้าทุกคนเลยก่อนอื่นเนาะคันว่าพมไม่พ่นอเอน fc ขอไปเบิ่งคลิปของสารละน่อยจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใาานสารละน่อยในเด้อเพื่อให้สารละน่อยได้มีกำลังใจได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้สารละน่อยก็สิขอลาทุกคนและไลฟ์ซีแหละเนาะโดยสบายดี